พี่น้องมาทางนี้ ผู้ใดที่ท่านได้ฮู้ประวัติของเบียร์พร้อมพงษ์ถ้าอยากฮู้แล้วนะพี่น้องมาพบกับประดาได้เลย พบพ้อกับประดาพาแซบอีกแล้วในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ <laughs> นะพี่น้องเข้าสู่รายการนี้ก็มีแต่เรื่องการเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น คนดังลูกทุ่งหรือว่าจะเป็นแบบคนดังในละครนังสีหน้านอกจากมีเบิร์ดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละครดังก็จะมาเม้าท์มอยในช่องนี้แหละผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรวมถึงอย่าลืมกดแฟนเพจให้ประดาด้วยนะจ๊ะประดาพาแซบเมื่อนี้ประดาก็จะมาบอกประวัติของเบียร์พร้อมพงษ์หลายๆคนก็จะเห็นผลงานเพลงเนาะลองพงลองเพลงกับมวลคืออย่างในแฟนคงแฟนคลับกะเยอะมากเนาะเล่นละครเล่นMV เองนะจ๊ะแบบปรบมือ เธอคือที่สุดแล้วจ้ะเบียร์พร้อมพงษ์กับประดาพาแซบเธออาจจะเป็นคู่จิ้นในวงการก็ได้นะ <laughs> จริงปะนะโอเคถ้าใครอยากรู้ว่าเบียร์พร้อมพงษ์เป็นใครอย่างไรประวัติเป็นอย่างไรนะประวัติดีประวัติร้ายเราก็ไม่รู้แต่ว่าที่นี่มีประวัติให้ทุกคนได้ฟังกันจ้า มาทุกคนมาฟังประวัติของเบียร์พร้อมพงษ์หรือพร้อมพงษ์วงอินตาลูกทุ่งหน้าหล่อเสียงดีลูกทุ่งมาแรงมาแรงแซงทางโค้งเลยจ้า นะเกิดวันที่ 28 ตุลาคม 2536 เกิดที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเป็นเด็กหนุ่มผู้สู้ชีวิตพี่น้องและก็สู่แชมป์วันดวลเพลง 16 สมัยโอ้ยสุดยอดมากๆเลยปัจจุบันเป็นนักร้องลูกทุ่งเซ็นสัญญาค่ายแกรมมี่โกลด์นะจ๊ะค่ายดังด้วยนะจ๊ะมีเพลงฮิตมากมายบ่แม่นจะเป็นเพลงแค่อ้ายวันฝ่ายผูกแขนเปื้อนเหงื่อบวชแทนพระคุณและล่าสุดกับโปรเจกต์พิเศษถ่ายทอด MV เป็นมินิซีรีส์โดยมี 2 เพลงคือเพลงตัวหนังสือบ่มีเสียงและก็สั่งเดสั่งเดพี่น้องซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ด้วยเบียร์พร้อมพงษ์เป็นอีกหนึ่งคนที่มีใจรักในการร้องเพลงแต่ด้วยฐานะยากจนนะก่อนจะเข้าเป็นนักร้องในสังกัดเต็มตัวเบียร์ผ่านงานมาหลายอย่างโมเมนจะเป็นกรรมกรเนาะทำงานก่อสร้างติดตั้งกระจกอลูมิเนียมรับจ้างทำไรอ้อยและทำนาและในช่วงชีวิตเนาะช่วงอายุ 15-16 ปีเบียร์ก็เดินสายรับจ้างร้องเพลงเบียร์ร้องเพลงได้ทุกแนวนะจ๊ะทั้งหมอลำลูกทุ่งอินดี้สตริงลูกทุ่งอีสานและก็ได้ร่วมเข้าประกวดร้องเพลงเริ่มจากระดับอำเภอต่อมาการระดับจังหวัดแต่บ่เคยชนะเลิศเลยจ้าเนาะอาจจะตกหลอก อาจจะตกลงตกรอบไปจังซั่นนะบ่ได้รางวัลเนาะ แต่การที่ได้เข้าร้องเพลงรับจ้างที่บ้านก็มีเงินมาจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้อง แล้วความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องก็เริ่มต้นขึ้น เขาได้เข้าประกวดกับรายการศึกวันดวลเพลงเนาะซึ่งในการประกวดครั้งนี้ เบียร์ครองแชมป์ได้ 18 สมัยพี่น้อง และเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้แชมป์ 18 สมัย พร้อมเงินสดที่ได้รับ แต่ใช่ว่าความฝันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะจ๊ะ นับจากเวลาได้แชมป์ผ่านไป1ปี เบียร์พร้อมพงษ์กับบ่มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเลยนะจ๊ะ โอ้ยน้อยใจอยู่บ่จ๊ะเบียร์พร้อมพงษ์พร้อมกับยังไร้วี่แววในการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงลูกทุ่งยักษ์ใหญ่แกรมมี่โกลด์และปี 2561 พี่น้องความฝันกับเป็นจริง เมื่อเบียร์พร้อมพงษ์ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับแกรมมี่โกลด์ปรบมือปรบมือ สุดยอดอีหลี เมื่อแกรมมี่โกลด์อ้าแขนรับทำให้เบียร์มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเอง โดยใส่ชื่อว่าแค่อ้ายวัน โดยได้ครูสลาคุณวุฒิเนาะมาดูแลในเพลงนี้ แค่ไอวันพี่น้องทำเป็น demo ส่ง YouTube เพื่อดูฐานแฟนคลับและก็การตอบรับว่าดีพี่น้อง ว่ามันดีบอบ่ดีบอเนาะก็จะเป็นแบบว่าฐานแฟนคลับส่งเป็น demo ให้ YouTube เบิ่งว่าอ้าวมาฟังสิมันจะดังหรือว่าพังกันแน่นะ และผลก็ออกมาว่ากระแสตอบรับจากเพลงดีเกินคาดจ้า จนทำให้มีเพลงสองตามมานั่นคือเพลง ฝ่ายผูกแขนเปื้อนเหงื่อพี่น้อง ระหว่างทางในการเป็นนักร้องลูกทุ่งอาชีพเต็มโตพี่น้อง เบียร์ โดนแฉว่าเป็นนักร้องบ้านนอก เนาะและก็นอกใจเมียอีกโดนประเด็นดังกล่าว เบียร์ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนโต โดยสรุปว่าเลิกกันไปนานแล้วละจ้า พร้อมกับทรัพย์สินก็ยกให้ฝ่ายหญิงหมด โอ้เนาะ เปิดตัวเบียร์พร้อมพงษ์ลงรูปคู่สาวในวันวาเลนไทน์เนาะแฟนเพลงบอกนี่แฟนใหม่เลิกภรรยาแล้วเพิ่นน่ะโอ้ยนอนอนอและนอกจากนี้นะจะ นอกจากจะเสียงดีแล้วพี่น้องเบียร์พร้อมพงษ์ก็ยังได้มีโอกาสร่วมงานแสดงกับรุ่นพี่ ในวงการหลายคนในเรื่องของมงกุฎดอกหญ้านางฟ้าลำแคนเนาะก็มีผลงานเพลง หลาย ๆ เพลงแค่ไอ้วัน ฝ่ายผูกแขนเปื่อนเหงื่อฝากให้รู้ว่ายังคิดถึง แต่โดนไปขอปรึกษาเธอแน่อยู่ไกลอ้ายสิกอด ตัวหนังสือบ่มีเสียงสั่งเด้เป็นเพลงพิเศษเนาะและ บวชแทนพระคุณ สิงห์ขนองนา ร้องคู่กับลำเพลินวงศกรและก็มีเพลง คู่กับเวียงนรมุนเรวัตฮักณลีลาวดี ผลงานละครก็มีมงกุฎดอกหญ้านางฟ้าลำแคนก็ติดตามกันได้เนาะสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์หลายๆคนคงจะหูจากเบียร์พร้อมพงษ์มากยิ่งขึ้นแล้วนะพี่น้องเนาะกับ PRADA PAZAB เป็นจังไหนพี่น้องสำหรับเบียร์พร้อมพงษ์หลายๆ คนคงจะรู้จักเบียร์พร้อมพงษ์มากยิ่งขึ้นเนาะคงจะแบบว่าหลงรักผู้ชายคนนี้มากยิ่งขึ้น แฟนคลับ FC ก็จะไลค์ขึ้นเพราะว่าได้ฟังเรื่องราวของเบียร์พร้อมพงษ์ทางช่องนี่โอเคบอช่องนี้คือช่อง PRADA PAZAB ที่จะพาทุกคนแซบทุกมุมนะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของภาคของจังหวัด เราจะพาทุกคนไปแคะแกะเกาสำหรับคนดังออนไลน์เนาะ <laughs> มื้อนี้ประดากามาอยู่สวนเนาะพอดีว่าจะพาพ่อนะมาเฮ็ด ขึงหมักทั่วพอดีสื่อมาพี่น้อง เนาะเฮ็ดรายการแล้วก็จะ ไปคักสั่งหมักทั่วนะสื่อเขาเรียกว่ามันเป็นแบบว่า เป็นเสือกในหล่อนเนาะที่จะไปขึงเฮ็ดเป็นห่านบักทั่วนะจ๊ะ เป็นห่านบักทั่วเนาะที่ให้บักทั่วมันขึ้น แล้วก็เก็บหมากมันเองเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดข้างมันยากเนาะซื้อในหล่อนมาก98 บาทพี่น้อง น่าจะเป็นลอยกับบ่เป็นลอยเนาะเพิ่นว่าน่าจะได้ยาวอยู่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เวลาเบิดเวลาแล้วพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าประดาจะเม้าท์มอยผู้ใดเนาะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบาย เม้าท์มอยคือดังออนไลน์